สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราจะศึกษา เกี่ยวกับ สิทธิของคริสเตียนหรือเสรีภาพของคริสเตียน Christian Liberty นะครับ เมื่อเราได้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้พระวจนะของพระเจ้า เราเข้าใจว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นพื้นฐานของจริยธรรมคริสเตียนนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าพระบัญญัติของพระเจ้ามีความสำคัญในการดำเนินชีวิตของเราในการใช้ในด้าน จริยธรรม แล้วพระบัญญัติของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมนะครับก็มีความสำคัญด้วยนะครับแล้วสิ่งที่ผมบอกว่านะครับเมื่อพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่นะครับพูดถึง ปัญหาทางทั่วไปปัญหาทางจริยธรรมทางทั่วไปนะครับ การขอความช่วยเหลือจาก พระคัมภีร์เดิมเป็นสิ่งที่เหมาะสม แต่ถ้า พระคัมภีร์ใหม่ ไม่ได้พูดถึงปัญหาทางจริยธรรม นะครับ แต่ว่าเราสามารถเห็นปัญหาทางจริยธรรมนะครับในพระคัมภีร์เดิม การขอความช่วยเหลือจากพระคัมภีร์เดิมเป็นสิ่งที่เหมาะสม นะครับ แต่ว่าถ้ามีปัญหาทางจริยธรรมซึ่งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่นะครับก็ไม่ได้พูดถึง เราจะทำอะไรดีนะครับ เราจะศึกษาเรื่องนั้นนะครับในสิทธิของคริสเตียนนะครับสิทธิของคริสเตียนมัน Christian Liberty นะครับ มันคืออะไรนะครับ สิทธิของคริสเตียนพูดถึงกิจกรรมหรือการปฏิบัติที่ไม่ได้อยู่ใต้บรรทัดฐานทาง จริยธรรม ผมยกตัวอย่างการกินอาหารที่ถวายแก่รูปเคารพ นะครับ เราสามารถที่จะกินอาหารที่ เพื่อนบ้านเราถวายแก่รูปเคารพนะครับ เราสามารถกินหรือไม่นะครับ แล้วก็ เรื่อง สมมติว่ามันเสื้อผ้าด้วยเราจะใส่เสื้อผ้าเป็นแบบไหนนะครับที่เหมาะสมนะครับและสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นคำถาม ที่เราไม่ได้เห็นคำตอบใน คือไม่มีบรรทัดฐานไม่มีกฎเกณฑ์ที่กำลังบอกว่าต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะครับต้องตามแบบนี้ในเวลานั้นนะครับก็ไม่มีนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับ ในเวลาที่เราอยู่ที่เราตกอยู่ในปัญหาทางจริยธรรมเหล่านั้นนะครับ แล้วสิ่งแรกที่เราจะศึกษาเวลานี้นะครับ หลักการ2ประการสำหรับการใช้สิทธิของคริสเตียน หลักการแรกที่เราจะศึกษาคือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนด สิทธิ์ของเราให้กับผู้เชื่อ คนอื่น เราเข้าใจว่าเราได้รับสิทธิ์นะครับแต่ว่า เราต้องเข้าใจว่าด้วยนะครับสิทธิ์ที่เรามีนะครับไม่ต้องกำหนดสิทธิ์เหล่านั้นนะครับให้กับคนคริสเตียนอื่นๆนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์เนาะสอนให้เราเข้าใจว่านะครับในโรมบทที่14ข้อที่3นะครับอย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่กินและอย่าให้คนที่ไม่กินตัดสินคนที่กินเพราะว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาแล้วนะครับในข้อเหล่านี้อาจารย์เปาโลกำลังเตือนพี่น้องคริสเตียนว่านะครับอย่าดูหมิ่นพี่น้องอย่าตัดสินพี่น้องถ้าเราคิดว่านะครับเรามีสิทธิ์ที่จะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะกินนะครับคนที่ถือว่าไม่มีสิทธิ์นะครับ แล้วก็เราไม่ต้องดูหมิ่นคนเหล่านั้นนะครับ เราไม่ต้องถือว่าคนเหล่านั้นไม่มีประโยชน์นะครับแล้วสำหรับคนที่คิดว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกินอาหารนะครับ แล้วไม่ต้องดูหมิ่นด้วยหรือไม่ต้องตัดสินคนที่คิดว่ามีสิทธิ์ในการกินอาหารนะครับเราไม่มีสิทธิ์นะครับในการประกาศว่าพวกเขากำลังทำผิดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยก็ไม่ พระคัมภีร์ใหม่ก็พระคัมภีร์เดิมก็ไม่ได้พูดถึงด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องครับ ต่อไปอีก เรา มีโรมบทที่14ข้อที่4นะครับท่านเป็นใครจึงกล่าวโทษบ่าวของคนอื่น บ่าวคนนั้นจะตั้งมั่นหรือจะล่มจมก็สุดแล้วแต่นายของเขา และเขาจะตั้งมั่นแน่นอนเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถให้เขาตั้งมั่นได้นะครับ พี่น้องครับเราต้องเข้าใจว่านะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดสิทธิ์ของเราให้กับผู้เชื่อคนอื่นนะครับเรามีหน้าที่ในการตัดสินใจว่าการกระทำไหน ที่ถูกต้องและการกระทำไหนที่ไม่ถูกต้องนะครับเราเองนะครับก็มีหน้าที่ที่จะทำแบบตามแบบนี้ ในการตัดสินใจนะครับ แล้วพี่น้องครับ ในโรมบทที่14ข้อที่10กับ13นะครับ เราเข้าใจว่าเราอ่านว่านะครับแต่ตัวท่านเล่าทำไมจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่านหรือท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่านเพราะว่าเราทุกคนต้อง ยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ตราบใดทุกคนจะคุกเข่ากราบเราและทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้าฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้าดังนั้นอย่าให้เรากล่าวโทษกันและกันอีกเลยแต่จงตัดสินใจดีกว่า ว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้พี่น้องสะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางเขา นะครับทางของเขานะครับในข้อเหล่านี้นะครับ พระคัมภีร์สอนให้เราว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะพิพากษาที่จะกล่าวโทษพี่น้องของเรานะครับ แต่ไม่ได้ความหมายว่านะครับ พี่น้องของเราหรือเรานะครับก็ไม่มีความรับผิดชอบ ต่อพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาของเราถึงแม้ว่านะครับในพระคัมภีร์เราบางครั้งเราบอกว่าโอ้พระคัมภีร์ใหม่ก็พระคัมภีร์เดิมก็ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีพระบัญญัติเกี่ยวกับปัญหาทางเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะได้ทำนะครับอย่าลืมว่าพี่น้องครับถ้าเราจะทำอะไรก็ได้อะไรก็ตามนะครับเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาของเรานะครับเรามีความรับผิดชอบต่อใครต่อพระเจ้าซึ่งพระคัมภีร์ในโรมบทที่14ข้อที่10กับข้อที่13นะครับสอนให้เราเข้าใจในเรื่องนั้นนะครับในข้อที่10บอกเปาโลบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้พิพากษาของเราในเรื่อง เสรีภาพในเรื่องสิทธิ์ในสิทธิ์ของคริสเตียนสิทธิ์ที่จะทำทุกสิ่งที่เราอยากจะทำอย่าลืมว่านะครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะพิพากษากล่าวโทษ พี่น้องของเราแต่ว่ามีผู้พิพากษาแต่ผู้พิพากษา คนนั้นคือพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นนะครับในข้อที่13อาจารย์เปาโลบอกว่าต้องตัดสินใจดีกว่าว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้พี่น้องสะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางของเขานะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นหลักการนะครับ แล้วก็หลังจากหลักการนะครับเราจะดูคำถามนะครับ มีคำถามอะไรบ้างคำถามสำหรับการใช้สิทธิ์ของคริสเตียนนะครับ คำถามแรกนะครับที่เราจะดูวันนี้ ฉันมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าการกระทำนี้ถูกต้องหรือไม่เรามั่นใจไหมนะครับให้เราอ่านในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์ข้อเหล่านี้นะครับโรมบทที่14ข้อที่5คนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งดีกว่าอีกวันหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งถือว่าทุกวันเหมือนกันขอให้ทุกคนมีความแน่ใจในความคิดเห็นของตนเถิด พี่น้องครับในสมัยของอาจารย์เปาโลมี ชาวยิวที่มาเป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็ ชาวยิวบางคนเหล่านั้นน่ะ ยังคิดว่าพวกเขาต้องปฏิบัติตามพระบัญญัติประการที่ พระบัญญัติประการที่4จงระลึกถึงวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเขาคิดว่านะครับวันนั้นน่ะ วันสะบาโตเป็นวันที่ดีกว่า อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์เปาโลบอกกับพี่น้องคริสเตียนว่าเนาะ ก็ในการตัดสินใจของคุณอ่ะก็มีความมั่นใจไหมนะครับ ต้องใช้มโนธรรมของคุณในการ ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มีความมั่นใจว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ โรมบทที่14ข้อที่14นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่า ในฐานะที่ข้าพเจ้าอยู่ในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เชื่อแน่ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นมลทินในตัวเองเลยแต่ถ้าใครถือว่าสิ่งใดเป็นมลทิน สิ่งนั้นก็เป็นมลทินสำหรับคนนั้นเหมือนกันนะครับต้องมีความมั่นใจว่า สิ่งเหล่านี้เป็นมลทินแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นมลทินนะครับ ถ้าคุณคิดว่าการกระทำนั้น กิจกรรมนั้นเป็นความบาปนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่าอะไรครับก็ไม่ต้องฝ่าฝืน มโนธรรมของคุณ สิ่งที่มโนธรรมของคุณบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นบาปสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นบาปก็ตามเลยนะครับแต่ต้องมีความแน่ใจว่านั้นเป็นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องด้วยโรมบทที่14ข้อที่23แต่คนที่มีความสงสัยอยู่นั้นถ้าเขากินก็มีความผิด เพราะเขาไม่ได้กินตามที่ตนเชื่อ ทั้งนี้เพราะการกระทำใดๆที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อก็เป็นบาปทั้งสิ้น นะครับ แล้วอาจารย์เปาโลบอกกับพี่น้องคริสเตียนเหล่านั้นว่านะครับการกินอาหารที่เป็นมลทินนะครับไม่ได้ทำให้เราเป็นคนไม่ได้ทำให้เรา หรือไม่ได้ทำให้เราบาปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วนะครับแต่ว่าเรามีมโนธรรมแล้วมโนธรรมของเราเบาเราบอกว่ามโนธรรมของเราก็กำลังทำอะไรครับกำลังกล่าวโทษเรา กล่าวโทษทำผิดนะครับถ้าเรานะครับ คิดว่า อาหารเหล่านี้อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่านะอาหารเหล่านี้ บอกว่ามโนธรรมของเราบอกว่านะครับไม่ เป็นมลทิน แล้วก็เรากิน อาจารย์เปาโลบอกว่านะครับ การกระทำนั้นน่ะ ถ้าเขากินก็มีอะไรกับความผิดเพราะเขาไม่ได้กินตามที่ตนเชื่อเขาไม่ได้กินตามอะไรกับสิ่งที่มโนธรรมของเขาบอกนะครับ ต่อไปพี่น้องครับคำถามต่อไป ฉัน สามารถทำการกระทำนี้เพื่อเป็นวิธีการรับใช้พระเจ้าได้หรือ ไม่ ได้หรือไม่ เราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อจะรับใช้พระเจ้าหรือไม่นะครับ อาจารย์เปาโล เขียนว่านะครับใน พระคัมภีร์บท ในโรมบทที่14ข้อที่6จนถึงข้อที่8คนที่ถือวันก็ถือเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นะครับคนที่กินทุกสิ่งก็กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะเขาขอบพระคุณพระเจ้าและคนที่ไม่กินก็ไม่กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและเห็นว่านะครับพี่น้องครับในข้อเรานี่อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่านะครับสิ่งที่เราทำเราทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา เพื่อจะรับใช้พระเจ้าเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระนามของใคร พระนามของ พระเจ้านะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อองค์ใครองค์พระผู้เป็นเจ้าและถ้าเราตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตามเราก็เป็นคนขององค์พระผู้ เป็นเจ้า นะครับ แล้วชีวิตของเรา ถ้าเราตกอยู่ในปัญหาทางจริยธรรมแล้วก็บางครั้งหาในพระคัมภีร์ใหม่และพระคัมภีร์เดิมก็ไม่ได้บอกว่าอะไรไม่ได้บอกว่าอันนั้นการกระทำผิดอันนั้นการกระทำที่ถูกต้องแต่คำถามที่เราจะต้องทำใน ชีวิตของเราการกระทำนี้ก็สามารถที่จะรับใช้พระเจ้า ผมสามารถที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้หรือไม่นะครับ แล้วคำถามต่อไปพี่น้องครับ คำถามต่อไปฉันสามารถทำการกระทำนี้โดยไม่ทำให้ผู้เชื่อ คนอื่นสะดุดได้หรือไม่นะครับ ในข้อพระคัมภีร์ โรมบทที่14ข้อที่13ดังนั้น อย่าให้เรากล่าวโทษกันและกันอีกเลยแต่จงตัดสินใจดีกว่า ว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้พี่น้องสะดุดหรือสิ่งก็กีดขวางทางของเขา นะครับ เราไม่ได้เป็นพิพากษาผู้พิพากษาของพี่น้องของเรานะครับ อันนั้นไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของเราเราเข้าใจว่ามีผู้พิพากษาแล้วใครพระเยซูคริสต์พระองค์เองเพราะฉะนั้นพี่น้องของเราไม่ต้องการผู้พิพากษาอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่ ที่จะตัดสินใจ นะครับ การกระทำอะไรที่ถูกต้องเพื่อ เราไม่ต้องทำให้ พี่น้องคริสเตียนสะดุดในการกระทำของเรานะครับ โรมบทที่14ข้อที่15ถ้าพี่น้องเป็นถูกเพราะอาหารที่ท่านกินท่านก็ไม่ได้ประพฤติ ตามทางแห่งความรักเสียแล้วพระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อใครก็อย่าให้คนนั้นพินาศเพราะอาหารที่ท่านกินเลย ต้องตัดสินใจที่ถูกต้องพี่น้องครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเราทำให้พี่น้องคริสเตียนสะดุดในการกระทำของเราพี่น้องเหล่านั้นก็เป็นยังไงเป็นทุกข์นะครับมีความทุกข์ทรมานมีความเครียดในชีวิตของเราเพราะว่าอะไรครับเราทำให้พี่น้องคนเหล่านั้น สะดุดแล้วเมื่อเราทำให้พี่น้องคนเหล่านั้นสะดุดเพราะการกระทำที่เราทำเพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ เราไม่ได้แสดงความรัก นะครับ ไม่ได้แสดงความรักให้เราอ่านนะครับโรมบทที่14ข้อที่20กับข้อที่21อย่าทำลาย สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเพราะเห็นแก่อาหารเลย อาหารทุกอย่างปราศจากมลทินก็จริง แต่การกินอาหารซึ่งเป็นเหตุให้ผู้อื่นสะดุดก็เป็นสิ่งไม่ดี เป็นการดีที่จะไม่กินเนื้อสัตว์หรือเหล้าองุ่นหรือทำสิ่งใดๆที่จะเป็นเหตุให้พี่น้อง สะดุด ก่อนที่เราจะคิดว่าผมมีสิทธิ์ จะกินอาหารนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะทำการกระทำนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะไปที่นั่นผมมีสิทธิ์ผมมีสิทธิ์ก่อนที่จะคิดแบบนั้นต้องคิดว่านะครับ พี่น้องของผม ถ้าผมจะทำสิ่งเหล่านี้พี่น้องของผมจะสะดุดหรือไม่นะครับ แล้วคำถามต่อไปพี่น้องครับ การกระทำนี้ก็ให้เกิดความสงบสุข หรือไม่ โรมบทที่17ข้อที่19บทที่14เนาะข้อที่17ถึง19พี่น้องครับเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่มแต่เป็นของความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์คนที่ปฏิบัติพระคริสต์ในลักษณะนี้ก็เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเป็นที่รับรองของมนุษย์ด้วยเหตุฉะนั้นให้เรามุ่งประพฤติ ในสิ่งซึ่งทำให้เกิดความสงบสุขและความเจริญ แก่กันและกันนะครับ พี่น้องครับ ในข้อเหล่านี้ เรากำลังถามว่าการกระทำของเราจะเกิด ผล ยังไง ความสงบสุขหรือไม่ เราปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าเพื่อจะมีความสงบสุขแล้วก็ในเรื่องสิทธิคริสเตียนเนาะเราต้องเข้าใจว่านะครับเราจะปฏิบัติตามการกระทำนั้นเพื่อจะมีอะไรมีความสงบสุขเพื่อจะแสดงความรักต่อพี่น้องคริสเตียนของเรานะครับ ต่อไปอีก การกระทำนี้ทำให้ผู้เชื่ออื่นเข้มแข็งขึ้น หรือไม่ ตามที่อาจารย์เปาโลเขียนว่า เหตุฉะนั้นให้เรามุ่งประพฤติในสิ่งซึ่งทำให้เกิดไม่ใช่แค่ความสงบสุขและความเจริญแก่กันและกัน อาจารย์เปาโลเขียนไว้ว่า1โครินธ์บทที่6ข้อที่12ข้าพเจ้าทำสิ่งทุกสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลยข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งเป็นอะไรครับเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราจะตัดสินใจในเรื่อง สิทธิคริสเตียนนะครับต้องเข้าใจว่าพี่น้องคริสเตียนก็ไม่สะดุดในการกระทำของเราแล้วก็พี่น้องคริสเตียนเราจะช่วยพี่น้องคริสเตียนจะเติบโตในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณด้วย นะครับ ต่อไปอีก การกระทำนี้ทำให้ฉันเป็นทาส หรือไม่นะครับ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจ ของสิ่งใดเลยบางครั้งนะครับ เราอาจจะคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำการกระทำอันหนึ่ง แต่ว่าการกระทำอันหนึ่งนั้นนะก็สามารถที่จะทำให้เราทาสของการกระทำนั้นถ้าเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็มันดีกว่าที่เราจะไม่ทำการกระทำนั้นนะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นคำถามสุดท้าย การกระทำนี้สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้หรือไม่เพราะว่าพระคัมภีร์สอนว่าเพราะฉะนั้น เมื่อพวกท่านจะรับประทานจะเดิมหรือจะทำอะไรก็ตาม อย่าจงทำเพื่อถวายเกียรติ แด่พระเจ้า เรามีสิทธิ์ แต่ว่า สิทธิ์ ของเราในการกระทำนั้นก็สามารถที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือ ไม่นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นคำถามที่จะช่วยเราตัดสินใจเวลามีปัญหาทางจริยธรรมที่ พระคัมภีร์ใหม่และพระคัมภีร์เดิมก็ไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์ พระวจนะของพระเจ้านะครับก็สอนให้เรา มีความมั่นใจในการตัดสินใจของเรานะครับมีคำถามที่เราต้องถามนะครับ สำหรับตัวเราเองนะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้เป็นคำถามที่เราจะ คำถามเกี่ยวกับบทเรียนที่3ของเรานะครับเขียนความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับบทเรียนที่ไม่ใช่ที่1บทเรียนที่3นะครับพระบัญญัติประการไหนที่คุณคิดว่ายังคงมีผลบังคับใช้อยู่ คุณคิดว่าพระคัมภีร์เป็นพื้นฐานของจริยธรรมที่เพียงพอหรือไม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าพระคัมภีร์และพระลักษณะของพระเจ้า เป็นพื้นฐานและแหล่งกำเนิดของจริยธรรมคริสเตียนถ้าเราเชื่อทำไมหรือถ้าคุณไม่เชื่อแล้วทำไมด้วยนะครับ โอเคพี่น้องครับวิดีโอต่อไปนะครับเราจะ ศึกษา เกี่ยวกับปัญหาทางจริยธรรมนะครับในบทเรียนที่4ของวิชาจริยธรรมคริสเตียนนะครับก็เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณมากครับ